สวัสดีครับ ผมก็ธนภูมิทีวีนะครับ ก็แบบว่าคนที่ติดตามผมนะ ก็ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ ผม ไม่มีกำลังใจลงคลิปด้วยแหละ ก็ ไม่ค่อยมีใครดูผมเลย แล้ว ยอดซับก็น้อยมากครับ ก็มีอยู่หนึ่งคนนะครับ ยอดซับ ก็ผมก็ ไม่มีกำลังใจเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สองไม่สบาย สามการบ้านเยอะ <coughs> ผมไม่สบายนะ ก็ เดี๋ยวอีกสัก2-3 วันนะ ผมก็จะลงคลิป เนาะ ลงคลิปเกม ก็ผมจะบอกไปแค่นี้นะ ถ้าใครจะว่าผม ก็ว่าได้ ใครอยากจะด่าผมก็ด่าได้นะครับ แต่ขอให้ติดตามผมหน่อยนะครับ โอ้ย อะไรมาตอนนี้นะปฏิโท นะครับ ก็ ผมเป็นเพื่อนกับคุณเตอร์นะ ก็ผม อยากมียอดซับ เท่าๆกับมันฮะ เพราะผมจะไปด้วยกัน ให้ถึงที่สุดเลยครับ ก็ วันไหนนะมันจะบอกว่ามันจะมาเล่นกับผมนะ มันจะมาเปิดตัวด้วยมันเปิดตัวผมด้วยนะ ก็ ถ้าใครชอบดูคลิปผมก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม <coughs> ขอโทษครับที่มีเสียงไอรบกวน เล็กน้อยครับ สวัสดีครับ